สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็มาที่ไอป่าเห็ดกันแล้วนะคะ และพี่ก็ได้เจอเห็ดแล้ว ค่ะ
Den er store lige der.
นี่ค่ะโอ้โห เบลอเลยค่ะ เห็ดเห็ดอันนี้เบลอเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นี่ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย แต่มันแก่แล้วค่ะ เอฟ ซี มันแก่แล้ว อุ้ยเราหาอีกเราหาอีกแต่ว่าพี่ไม่เอาหรอกนะคะพี่ไม่เก็บเอาไปกินหรอก พี่อยากจะมาหาเฉยๆค่ะ เอฟ ซี พี่อยากจะมาหาเห็ดเฉยๆว่ามันอยู่ตรงไหนค่ะนี่ก็เห็นแล้วโอ้โหเยอะแยะเลย ตรงนั้นเราเห็นทั้งห้ากออันนี้เราเห็นแค่ สองอันค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเดินดูอีกค่ะรู้สึกว่าแถวนี้จะ มีคนเขา มาเยอะนะคะ เอฟ ซี เหมือนกับป่าเตียนเลยนะคะ โอ้โหเห็ดเยอะ นี่ไอ้ต้นนี้ก็คล้ายๆกับไอ้ตัวหนอนเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าเรา นี่ เราเดินดูกันค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเจ้าพ่ออยู่ทางนั้น เราเป็นป่าแรกเลยนะคะ เอฟ ซี ที่พี่มาเนาะ พี่ก็อยากจะรู้ว่าเขาไปหากันที่ไหนแต่นี่เห็ดเป็นพิษค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ อันนี้เห็ดพิษค่ะ เอฟ ซี นี่มันต้องเป็นป่าที่ไม่มีต้นสนอย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ มันต้องเป็นป่าต้นสนอย่างนี้มันถึงจะมีเห็ดบ้านพี่นะไม่มีแน่นอน เพราะว่าเขตบ้านพี่ไม่มีป่าสนแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่เขาเรียกอะไรเนาะเห็ดไอ้นี่เขานะ แต่ว่าเป็นภาษาฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า เห็ดคาโยเฮนค่ะ
Her der er en mærkelig
วะ
Her der er en rød en.
โรอินดิเอมุสกี้ไปเฮลดิ คาทาเรไอ้นี่เห็นแล้วนี่ โยนี่มันเป็นสีแดงค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เห็ดผึ้งสีแดงเนาะนี่ นี่เจ้าพ่อก็เห็นค่ะเดี๋ยวไปหาดูเจ้าพ่อก่อนไหน โอเห็น
Prøv at se. Ned der. Der.
เนาะ
Og så er der også derhen.
โอเคมันเป็นสีแดงค่ะเห็ดอะไรไม่รู้ นี่เจ้าพ่อเห็นมันเป็นสีแดงค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ นี่มันไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่เห็ดไอ้นั่นหรอกดีเอกซัมเมอร์ดี
Nej.
ดิสปีส
Jeg ved sgu ikke, om vi kan.
ไม่ nej
Jeg skal ikke.
må vi ikke. Jeg kun kommer og kigge, øh, vi kan kigge.
Vi kommer og kigger.
Ja, jeg ikke vi kan
Så kan vi kigge i bøgerne og se, hvad det er for noget.
plukke noget. Ja. Men jeg har set det, jeg tror det er en, den jeg kan godt spise.
Hvordan du går lige forbi her.
อุ้ย โอ้ยตกใจหมดเลยไอตัวทากมันอยู่บนนั้นน่ะแตรบสนายแล้วครับเตี้ย
Mm-hmm.
อุ้ย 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 นี่มันกำลังเดินไปหาเห็ดแล้วค่ะ เอฟ ซี เจอมาแล้วนี่ไอตัวนี้ นี่ เอฟ ซี ดูความน่าเกลียดน่ากลัวของมัน มันเป็นสีดำเห็นไหมคะนี่ สีดำเมี่ยมเลย แล้วก็นี่เห็ดค่ะ มันต้องมาหาเห็ดกินแน่ๆเลยนี่ เอฟ ซี นี่ นี่เห็ดอยู่นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่เห็ดอะไรไม่รู้นะนี่แต่นี่ดูตัวทากอะ เอฟ ซี ดูตัวดำปีเลยนี่ นี่น่าเกลียดไหม เอฟ ซี สีนี้ยิ่งน่าเกลียดอีกค่ะนี่ โอ้โหน่าเกลียดกว่าสีส้มกับสีน้ำตาลอีกนะคะ เอฟ ซี โอ้โห อุ้ย นี่ด้วยนี่ด้วยอู้เยอะแยะมากมายเลย นี่ เอฟ ซี เอ้ยมันเยอะแยะมากมายนี่ ว้าย อุ้ยเราต้องออกจากป่าแล้วค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่เจอแบบนี้พี่ไม่เอาเลยดูน่าเกลียดไหมนี่ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่แหล่งเห็ดนะเยอะแยะเลยค่ะนี่ นี่เห็ดค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่แล้วก็มีทั้งเห็ดกินและก็เห็ดไม่กินเนาะแต่พี่ไม่เก็บหรอกนะคะพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่เก็บถ้าพี่อยากจะกินพี่ก็ ไอ ไปซื้อกินดีกว่าค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ว่ามันจะสะอาดกว่าที่เรามาเห็นในนี้เนาะเพราะว่าในนี้มันในนั่นมันมีไอตัวทากสีน้ำตาลนี่ค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี บาย